Welcome back to SA Luxury Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถ เอส ยู วี รุ่นใหญ่ที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่ล่าสุดการกลับมาครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการยกระดับครั้งสำคัญที่ทั้งดุดัน ทันสมัยใช้งานได้จริง และยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งในแบบ Pajero เอาไว้อย่างครบถ้วนสำหรับสายลุยหรือคนที่ต้องการรถครอบครัวที่มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดแห่งปี ดีไซน์ภายนอกของ Pajero ใหม่ถูกปรับให้ล้ำขึ้นแบบชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้าเลดแบบคมกริบพร้อมเส้น Daytime Running Light ที่ให้ภาพลักษณ์แบบรถระดับพรีเมียม กระจังหน้าทรงเหลี่ยมสไตล์สปอร์ตออฟโรดช่วยเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้า บริเวณกันชนถูกเสริมความแข็งแรงมากขึ้นเพื่อรองรับการลุยในเส้นทางที่ท้าทาย ตัวถังด้านข้างมีเส้นสายชัดเจนดูทรงพลังและสมส่วน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นคงและมีความหรูแบบสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความพรีเมียมที่มากขึ้น ห้องโดยสารของ Pajero สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความกว้างและความสบายสำหรับทุกตำแหน่งนั่ง วัสดุตกแต่งมีความนุ่มมือและคุณภาพดีขึ้น เบาะนั่งถูกปรับให้รองรับสรีระได้ดี นั่งได้นานไม่เมื่อยล้าหน้าจอกลางระบบ Infotainment ขนาดใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยเพิ่มความล้ำสมัยไปอีกขั้น นอกจากนี้ Pajero ใหม่ยังมาพร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี รอบคันระบบปรับอากาศ สาม โซนที่ทำให้ทุกคนในรถรู้สึกเย็นสบายอย่างทั่วถึง รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้าง สามารถรองรับทั้งการใช้งานประจำวันหรือการเดินทางแบบครอบครัวได้อย่างสบาย ทางด้านสมรรถนะ Pajero สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ตอบสนองดีทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มและแม่นยำขึ้นมิตซูบิชิยังใส่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select รุ่นล่าสุดที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประสิทธิภาพในการลุยในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะทรายหรือหินก็สามารถควบคุมได้มั่นใจมากกว่าเดิม ด้านระบบความปลอดภัย Pajero ใหม่ถูกอัปเกรดให้ทันสมัยแบบจัดเต็ม ทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบแจ้งเตือนรถตัดหน้าและยังมีกล้องรอบคันที่ช่วยให้มองเห็นทุกมุมรอบตัวรถได้ง่ายขึ้น เหมาะมากสำหรับการขับในเมืองหรือพื้นที่แคบ รวมถึงโหมดการขับขี่ออฟโรดที่ช่วยเลือกการกระจายแรงขับและการยึดเกาะตามสภาพเส้นทางได้อย่างอัจฉริยะ สภาพการขับขี่โดยรวมก็นุ่มนวลขึ้นชัดเจน ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การเดินทางไกลหรือขับผ่านพื้นที่ขรุขระรู้สึกสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เสียงรบกวนจากเครื่องยนต์แอร์และลมถูกลดทอน ช่วยให้การนั่งโดยสารเงียบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ถือเป็นรถที่สมบูรณ์แบบทั้งเรื่องความกว้าง ความทนและความสบายในรถคันเดียว ภาพรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero คือการกลับมาที่โดดเด่นมากทั้งดีไซน์ใหม่ที่ล้ำขึ้นสมรรถนะที่พร้อมลุยความสะดวกสบายภายในระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบเครื่อง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและพร้อมผจญภัยยามต้องการ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SA Luxury Auto เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่และคอนเทนต์สุดพิเศษแบบจัดเต็มในครั้งต่อไปด้วยนะครับ Welcome back to SA Luxury Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถ เอส ยู วี รุ่นใหญ่ที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่ล่าสุดการกลับมาครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการยกระดับครั้งสำคัญที่ทั้งดุดัน ทันสมัยใช้งานได้จริง และยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งในแบบ Pajero เอาไว้อย่างครบถ้วนสำหรับสายลุยหรือคนที่ต้องการรถครอบครัวที่มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดแห่งปี ดีไซน์ภายนอกของ Pajero ใหม่ถูกปรับให้ล้ำขึ้นแบบชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบคมกริบพร้อมเส้น Daytime Running Light ที่ให้ภาพลักษณ์แบบรถระดับพรีเมียม กระจังหน้าทรงเหลี่ยมสไตล์สปอร์ตออฟโรดช่วยเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้า บริเวณกันชนถูกเสริมความแข็งแรงมากขึ้นเพื่อรองรับการลุยในเส้นทางที่ท้าทาย ตัวถังด้านข้างมีเส้นสายชัดเจนดูทรงพลังและสมส่วน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นคงและมีความหรูแบบสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความพรีเมียมที่มากขึ้น ห้องโดยสารของ Pajero สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความกว้างและความสบายสำหรับทุกตำแหน่งนั่ง วัสดุตกแต่งมีความนุ่มมือและคุณภาพดีขึ้น เบาะนั่งถูกปรับให้รองรับสรีระได้ดี นั่งได้นานไม่เมื่อยล้าหน้าจอกลางระบบ Infotainment ขนาดใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยเพิ่มความ